กลัวคะแนนเละ มันปั๊มมันเปิดอยู่ปะ ปั๊มนานนะ ไม่ปั๊มไปส่งมึงกินข้าวก่อน ไม่ต้องเป็นไรกูไม่ได้ซีเรียสหรอกพรุ่งนี้ค่อยเติมก็ได้ หนาวชิบหายเลยนึกว่าจะไม่หนาวเนี่ย ไปไหนเนี่ย ไปเที่ยวอ่ะ ขาวด้วย ว้าลืมไปอัดคลิปอยู่ เดี๋ยวต้องไปตัด เข้ากับเขากลัวอันนี้กลัวกรอบออกจะกินอะไรอ่ะ ราชาปังไหม จะเอาอะไรล่ะ ที่จอดไม่มีเลยไอ้เหี้ย จอดไม่น่า มึงรู้ว่าชวนกูออกมากลางคืนเนี่ยเอ็มจะด่ามากกว่าที่เราไปชวนกลางวันอีก วัน แต่อันนี้คือขาดเวลาอ่านหนังสือจริงไหมเพราะว่าวันรอบก่อนที่ชวนนี่คือแบบไม่ได้อ่าน แต่รอบนี้คือกำลังอ่านอยู่แล้วมีคนโทร น้องก้าว เป็นยูทูบเบอร์ไงน้อง ถ่าย vlog ครับน้องก้าวก็ซื้อซูชิมา โชว์ดิโชว์ดิ โอเค love you เลยนะครับเสื้อมันเท่ที่ถ่าย มือโปรไม่ซื้อของจริงหรอกถูกไหม
แบตปลอมนี่ก็ติดกันก็
แม่นกูว่าบอลมาเที่ยวทำเงี้ย แต่กูว่าระยะยาวแบตปลอมน่าจะทำให้เครื่องกูไม่ดีอยู่ บอลน่ะโดนไปรอบแล้วจำไม่ได้ไอ้น้อง ไอ้รถอยู่ไหนวะ มันไปนั่งเรือดูต้นไม้ใต้น้ำไง แล้วก็อะไรวะ ที่มันเรือจมอ่ะ ทั้งกระเป๋าเอาไปหมดเลย ไม่ได้ลงน้ำเลยมันแบบมันจมน้ำมันไม่มีชูชีพอ่ะ ไม่เคยดูอ่ะ ควายไอ้เหี้ย คิดกี่ปีแล้ว ไม่เมียคนใหม่ละประมาณคิดปี2 ปีแล้วแหละ ไม่มันไปนั่งเรือกับใครไม่รู้เว้ยแล้วก็อยู่ๆแม่ง ไอ้รูอุดเรือรั่ว แล้วก็จมกันหมดที่หายไปวอดอะ GoPro สองตัวแล้วก็โดรนอีกหนึ่งอัน พังหมดเลย ใช่แต่ว่าบอลมันไม่ได้เอาผิดอะไรนะมันไม่ได้เรียกค่าเสียหายกับช่างเรือ มันบอกว่าไม่เป็นไรก็ขอช่วยๆกันไป แล้วมันก็ไปขอสปอนเซอร์ ไอ้ร้านอะไรวะ ทิปหรือเปล่าทิปหรือว่าแอดไว้ไม่รู้ไปขอ แล้วเขาก็ให้กล้องมันมาใหม่ตัวหนึ่ง
แล้วมันไม่รวย
มันก็ไม่ได้รวยอยู่แล้วนะ
ตอนนั้นมันไม่มีเงินลง
ไม่มีเลยมันแบบมันไปเที่ยวแบบ backpacker ของแท้
ปกติมันต้อง ใหญ่มันต้อง สำรอง
ส่วนใหญ่ก็ประมาณ2-3 หมื่นถ้าไปเที่ยวรอบหนึ่งอะ save ไว้ก่อนอะ
ไม่อย่างนั้นมีเงินเก็บตัวเผื่อป่วยอะไรกันทันหันใช่ปะ
อ่า แต่ตอนนั้นคือไม่มีเลย
เนี่ยใช่เนี่ยต้องขอ ไว้ตอนกล้องมา
คือมันไปอยู่จังหวัดไหนไม่รู้สักที่หนึ่งอะแล้วแบบมัน คือมันมีทางเลือกสองทางคือขี่รถกลับบ้านเลยอย่างเงี้ยได้อยู่แต่มันบอกว่าผมมาไกลมากแล้วแล้วมันแบบไม่มีเงินซื้อกล้องอีกตัวหนึ่งแสดงว่าเงินไม่ถึงหมื่น ถูกไหม ไม่รู้ว่ามันแอดไว้หรือว่าทิปให้อะไรเข้ามา แต่แบบคือไม่มีเงินพอที่จะซื้อกล้องอีกตัวต้องไปขอสปอนเซอร์ มันบอกนี่เลยอะ หนาวชิบหายไอ้เจ้า ไม่หนาวเหรอ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช่มีสำรอง
เมียน่าจะมีอยู่แต่ตอนออกมาคงไม่ได้เอาไปหรอก ไม่ก็มือถือก็พังไงจำไม่ได้เหรอ แล้วทุกอย่างอยู่บนเรือหมดแต่เข้าใจไหม แล้วเรือแม่งจมอ่ะ
เนี่ยก็ได้ติดต่อไปยังไง
อะไรนะ มันมีชาวบ้านเห็นอยู่แล้วมันก็เลยไปเรียกเรือหมู่บ้านอะไรสักที่หนึ่งอ่ะ ให้ขับเรือมารับมัน แต่ของที่อยู่ในกระเป๋าแล้วก็ของในตัวมันอะพังหมดทุกอย่างเลย
น้ำไม่ต้องมีครับ เขาก็ตีออกที่มันไม่กันน้ำ
กล้องอะกันอยู่แต่มือถือไม่ แต่กล้องถ้าไม่ได้ใส่แบบไอ้นั่นน่ะไอ้กรอบมันก็ไม่ได้กันขนาดนั้น
ออกกัน
30 เมตรของกูอะ ไอ้กรอบที่มันเป็นพลาสติกอะ
ธรรมดา
ไม่ถึงหรอก เฮ้ยปั๊มยังเปิดอยู่ นึกว่าจะมาไม่ทันละ
เข้ามาทำ
มาปั๊มที่กลางวันอะไรมันโคตรร้อนอะแบบตากแดด ผมเป็นคนอยากกินปลากุเลา เอาไม่เคยดูอ่ะ ไม่ใช่กัน หรอกไม่ได้หรอกมันไม่ใช่ยูทูบเบอร์ของจริงของกู ร้อยเท่าไหร่ดีวะ120พอไหม ใช่อยู่ใช่อยู่แหละ ใส่ที่ไหนใส่ตรงไหน ไม่รู้ว่าไม่เคยเข้าไป120ครับ เต็มอยู่มั้งว่าเต็มอยู่ สแกนดีระดับนี้ไม่มีสดหรอก เต็มเหรอวะขอให้เต็มเถอะจะรู้ไม่มีตังค์อยู่ ไม่120ด้วยว่ะ
ร้อย
ครับผม โทษนะพี่มัน เกี่ยวกับไม่ถูก
ร้อย
ต่างกันเนาะ ไอ้เก๋าเก๋า เขียนไม่นู่นเลย พี่ครับ110ขี่ไปเลยพี่ไม่ต้องเขียนหรอก ขี่ไปเติมลมไหม ใช่ พอดีไม่ได้ดูรถเท่าไหร่ รถใครนะ สั่นอยู่สั่นอยู่เหมือนกันแหละ ไม่ได้เติมหลายวันละเลยขอเติม ใส่ลม ที่เกี่ยวมันยางมันเดียวกัน จุกมันไม่ดีเว้ยถ้าเกิดว่าไม่กดดีๆนะ จุกไอ้ปั๊มนี่แหละ ตอนนั้นเครื่องนี้ก็ไม่ดีแต่เหมือนต้องมาเปลี่ยนแล้วมั้ง โอ้โห อะไรนะ อันนี้ก็ล็อกได้นะ นี่ล็อกไม่ได้อันนี้ต้องกดเอา
ร้อยแกน
แข็งที่หายอะไรเนี่ย ร้อยแกน โอ้ นี่กดไม่เข้า ไม่กดไม่เข้า มันเบี้ยวอ่ะ โคตร โคตรแข็งเลยเหี้ยไม่ไหวแล้ว มือจะหัก ใส่ไม่เข้าเออไม่ไหวแล้วแข็งที่หาย มันชักแม่ง3 ปีก็3 ปีวะ ไม่ไหวละไม่มีแรงละ ใช่ มันเกินไงมันต้องแบบปรับให้มันลดลงมาแต่ว่ามันไม่ไหวละ มันแข็งเกินอ่ะกดไม่ไหว ยกกูใช้ผิดเครื่องวะ ตอนนั้นเครื่องนี้ก็ดีนะ กลับไปเถอะ ไม่เป็นไรนะสังคมต่อ ฮะ มันประมาณว่าแบบว่าตั้งคำถามใช่ไหมแล้วก็ให้เราเลือกคำตอบใช่ไหมหรือว่าไงนะ
เขาใส่การ์ดเหมือนมอไซค์ใส่การ์ดแล้วใส่การ์ดใส่การ์ดมันมีที่ใส่การ์ดความหมายใช่ไหม
แล้วเราก็ต้องนึกว่านั่นคืออะไร เหรอ
เราเรารู้สึกใช่ไหมเราต้องทบทวนว่าเรามีความรู้สึกใช่ไหม
ว่ามันถูกไหมใช่ไหม ก็คือเหมือนตั้งคำถามให้ตัวเองไปเรื่อยๆนะ
แต่ ใน การสอน
ไปก่อนเลยก็ได้นะ กูเห็นเพื่อนในสิกก็ทำไอ้คนหนึ่งอ่ะ ได้เอทุกตัวด้วย
ดูไปแล้ว900
แพงจังวะ
เขา
อ๋ออะไรนะเอา ไม่เป็นไรกูเอ้ยมันเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ย ปวดปอกปวดแม่เงาไอ้เหี้ยด่าเป็นกล้องเลย
เดี๋ยวก็หัวร้อน
กูยังหัวร้อนแทนขนาดกูดูเลย
แต่ก็หัวร้อน
แม่งหันไปไม่ดูรถแม่งไปด้านหน้าละไอ้เหี้ย
รถเรียนมันมองเสีย
รู้ไหมว่าไอ้คนที่เป็นไรเดอร์บางคนเขาใส่กล้องเพราะอย่างนี้แหละ มันบอกมันมีอยู่คนด้วยที่แบบว่าขอถามเหตุผลในการซื้อกล้องหน่อย มีแต่คนแบบพูดไร้สาระใช่ไหมมันมีเหตุผลหนึ่งผมเคยเป็นไรเดอร์ส่งอาหารครับ แล้วผมเนี่ยแบบมีคนมาชนเลยผม แต่ผมกลับเป็นคนผิด ผมก็เลยต้องใส่กล้องไว้ตลอด มันบอกว่ามันทำงานอ่านทุกวันเลย มีนะ
ล้าง
ใช่ถ้าไม่มีอะไรก็ล้างลบทิ้งไปเลยแต่ว่าถ้ามีปุ๊บเรียกให้ทุกเมื่อ ใช้แบตวันละประมาณ4 ก้อน ทั้งวันนะที่ทำงาน
แล้วค่าก้อนไหล มันไม่
มันเอาค่ารถมันหรือว่ามันใช้กล้อง น่าจะ ถือมากกว่านะ ที่มันชอบอยู่อย่างเงี้ย มันไม่ใส่หมวกกันน็อกเองก็รู้อยู่หรือใส่วะ โอ้หลับแล้ว หยอกเล่นหยอกเล่น โอ้ มันไม่มันนอนน้อยมากเลยอยากให้หน่อยรถเอ็มอะรถเอ็มกับรถขับสีดำ ใช่ขยับกัน ขยับมาขยับ ไม่ใช่มันก็ขยับเอ็มไปทางขวาดิ ใช่ดีใช่ พอละพอละได้ละ อุ้ย เกียร์ชอบแข็งเนี่ย กี่โมงแล้วดูเวลา เอ็มจะปักหมุดผิดปากเพื่อพากูข้างนอก